เฮ้ย อากาศวันนี้มันเย็นสบายดีจังเลย
นายทำอะไรแถวนี้อ่ะ
ก็สูดอากาศไง เนี่ยอากาศด้านนอกเนี่ยเย็นจะตาย
เฮ้ยไม่ใช่ เนี่ยมันฝุ่นทั้งนั้นเลยมันไม่ใช่หมอก
หืมหมอกเหรอไม่เชื่อหรอกอู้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 เอ้ยนี่มีแต่ฝุ่นทั้งนั้นเลยนี่หว่า
เฮ้ย ไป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 เอาแมสไป
เอ้าขอบคุณมากเพื่อนแป๊บนึงขอใส่กัน ฮึบ เสร็จแล้วครับเพื่อน
อ่ะ เราไปหาที่หลบภัยกัน
อ่าโอเคเรามาแล้ว
ไป เราต้องอยู่ตรงที่ในอาคารไม่อยู่ในสนามนะครับ
อ๋อแล้ว
อ่ะ เราควรอยู่ข้างในอาคารหรือว่าตรงแถวๆ
อย่างนั้นเราไปกันเลยไหมล่ะ
โอเคครับไป
ไปชุบเอาเอา หายไปไหนแล้วเนี่ย
มาแล้วครับเพื่อน วิธีป้องกันนะครับเราก็คือต้องใส่แมสแล้วก็
อ๋อ
ควรอยู่ในบริเวณอาคารแล้วก็ไม่ไปอยู่สนามนะครับ
อือฮึ โอเค เนี่ยไปทางนู้นกัน
โอเคโอเคก็คือความรู้ทั้งหมดเนี่ยเราควรใช้นะครับ หลีกเลี่ยง
ใส่แมสอ๋อ
ใช่หลีกเลี่ยงการไปสนามแล้วก็ควรใส่แมสที่มิดชิดนะครับปิดจมูกปิดปากให้เรียบร้อยนะครับ
โอเคโอเค แล้วไงต่อล่ะ
แล้วก็ล้างหน้าทำความสะอาดตัวหลังออกไปข้างนอกนะครับ
อ่า แบบนี้นี่เอง
เราควรใช้เครื่องฟอกอากาศด้วยครับในความจำเป็น ปิดประตู
อ่าไอ้งั้นเราไปเข้าไปในห้องเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ในห้องเราก็ควรปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดนะครับ
โอเค
นี่ครับเราเข้าห้องไปเราก็ต้องปิดประตู